ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมแล้วช่างอานนท์นะครับ
ไว้
วันนี้เราอยู่กับเจ้า V on นะครับผมก็เนื่องจากวันนี้นะครับเราจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งสปริงฝาท้ายนะครับผมวิธีการติดตั้งสปริงฝาท้ายนะครับ
ของขึ้น แล้วก็ลงล่าง อ่ะ
ให้เราทำการ
ก็
คล้องตัวล็อกสปริงนะครับผมเข้าไปกับตัว
เกี่ยวได้ ก็ใส่
เปิดฝาท้ายนะครับทำประมาณนี้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการใส่น็อตนะครับ ขันไปให้ตึงมือเลยนะครับ
ใส่น็อต มือบังวะ
ไม่บัง
ขันก็แค่ เข้าพอ นี่เสร็จ เรียบร้อย
พอเสร็จนะครับเราก็จะทำการปรับตัวสปริงนะครับ
ค้างไว้ก็ได้
ให้ยาวออกมาประมาณนิ้วครึ่งนะครับผมแล้วก็ทำการคล้องสปริงได้เลยครับ
จะแรง ยิงสั้นก็จะตึงนะ
วิธีการตั้งสปริงนะครับ เราก็จะต้องตั้งให้มันพอดีนะครับไม่งั้น
ประมาณนี้ ลองดูก่อน
ถ้าเราตั้งแข็งเกินไปนะครับ
ต้องเกี่ยวกับหูนี่
ก็จะทำให้ตัวฝาท้ายนะครับ มันก็จะฟาดขึ้นทำให้เกิดความเสียหายได้ครับ
กี่ข้อความยาวสปริงนะครับนี่วัดขออนุญาตใช้นิ้วกลาง ประมาณ1 นิ้วครึ่ง
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ฝาท้ายเปิดแล้วไม่กระเด้งขึ้นมาเองนะครับก็สามารถซื้อสปริงแบบนี้มาใส่ได้ครับ
ปลายนิ้วก็เกี่ยวแล้วก็ไปที่หูนี้ ประมาณครึ่ง
ราคาสปริงนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 60 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์ครับ
ขาค้ำนี่เห็นไหม มันจะโยกไปโยกมาขาค้ำมานี่ แล้วก็ลังสปริงมาเกี่ยวกับหูนี้หูที่สอง
เราจะทำการใส่สปริงแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ปรับสปริงเองนะครับ
น่าจะเป็นประมาณนี้
แล้วก็ถ้ามันแข็งเกินไปนะครับ อาการก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ และฝาท้ายที่เปิดแล้วไม่กระเด้งขึ้นมาเองก็จะเปิดได้ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
สุดยอด แรงไปเดี๋ยวปรับลงหน่อย เปิดเลย
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ